จุดเกาสวรรค์ที่จะทำให้น้องหมาขาสั่นแบบไม่ได้ตั้งใจ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่คนเลี้ยงน้องหมาหลายคนต้องเคยสงสัย และเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักที่เราเห็นกันบ่อยๆ นั่นก็คือทำไมน้องหมาถึงชอบขาสั่นเวลาเราเกาโดนจุด จริงๆ แล้วปรากฏการณ์นี้มีชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ เรียกว่า Scratch Reflex หรือการสะท้อนกลับจากการเกา จุดนี้ไม่ใช่แค่จุดฟินธรรมดาธรรมดา แต่เป็นกลไกทางธรรมชาติที่ร่างกายของน้องหมาออกแบบมาเพื่อช่วยป้องกันตัวเองจากปรสิตต่างๆ ค่ะ เมื่อเราเกาไปที่จุดนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณหน้าอกหรือข้างลำตัว โดยเฉพาะด้านหลังขาหน้า บริเวณพุงน้อยๆ ซึ่งเป็นจุดที่น่ารักและอ่อนไหวที่สุด และที่เด็ดที่สุดคือบริเวณข้างลำตัวด้านหลังติดกับขาหลังค่ะ เมื่อเส้นประสาทใต้ผิวหนังตรงจุดเหล่านี้ถูกกระตุ้น มันจะส่งสัญญาณตรงไปยังไขสันหลัง และสั่งให้กล้ามเนื้อขาหลังทำงานอัตโนมัติเพื่อพยายามเตะหรือขยับไล่สิ่งที่มารบกวนออกไปค่ะ ดังนั้นนะคะ ไม่ได้แปลว่าน้องกำลังควบคุมตัวเองไม่ได้นะคะ แต่เป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติที่น่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยค่ะ แต่มีข้อควรระวังนิดนึงนะคะ ถ้าเราเกาและน้องหมาขาสั่นพร้อมกับมีอาการอื่นร่วมด้วย เช่น สะดุ้งตกใจ หงุดหงิดและพยายามเดินหนี หรือแสดงสีหน้าไม่สบายใจ แสดงว่าเราอาจจะเกาแรงไป หรือเกาในจุดที่น้องไม่ชอบค่ะ ให้เราหยุดและลองสังเกตอาการของน้องก่อนนะคะ การสังเกตภาษากายของน้องหมาถือเป็นทักษะสำคัญสำหรับผู้ประกอบการ pet hotel เลยนะคะ เพราะจะช่วยให้เรารู้ว่าน้องหมากำลังรู้สึกอย่างไร และสามารถดูแลเขาได้อย่างเหมาะสมที่สุดค่ะ การดูแลที่ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆแบบนี้แหละค่ะ ที่จะทำให้ลูกค้าประทับใจ และรู้สึกว่าน้องหมาของเขาได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดจริงๆ วันนี้ก็ฝากจุดเกาสวรรค์ไว้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ไว้คราวหน้าจะเอาเรื่องสนุกๆแบบนี้มาฝากอีกแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ